อุ้ยน่ากลัวว่ะปื้ฉายเลเซอร์ได้ด้วยอ๋ออันนี้สาวแยกกันพวกนี้มาช่วยสาวแน่เลย drill man นะครับนี่ assassin drill man ยังไง จุ๊บโทรหาใคร สัญญาณเมื่อกี้คือ drill man เรียก titan drill man หรอ Hi สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chincplay คลิปนี้ก็อยู่กันกับ Skibidi Toilet Multiverse EP ที่ 36 ของคุณ dom studio หลังจากที่
Wow.
EP ก่อนๆนะครับ เราจะแยกได้ประมาณ 2 ตอนนะ ตอนปัจจุบันใช่ไหมจะเป็นการ แยกกลุ่มระหว่าง titan tvman ที่ตามพวกปู่วิทย์ไป แล้วก็จะมี titan cameraman ที่ต้องอยู่ช่วย titan clockman แล้วก็ตอนหลังที่ titan speakerman อัปเกรดมาอย่าโคตรเท่เลยนะมาช่วย แล้วก็จะนอกเหนือจากนี้จะเป็นการย้อนอดีตนะครับทำให้เราเห็นประวัติต่างๆของพวกแบบ C Pencil C Pen ใช่ไหมแล้วก็เป็นพวกแบบกลุ่ม Pencil ต่างๆ แล้วก็รวมไปถึง บอกว่าทำไมกลุ่ม Pencil อ่ะเพิ่งออกมานะครับรวมไปถึงมีการไอ้ C Pen อ่ะมีการยิงคนด้วย ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะเป็นยังไงต่อมาร่วมลุ้นกันนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามให้การฝากกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันเลย มาครับ ฐานทัพที่มีเลข1คือฐาน skibidi 1หรือเปล่านะ ตรงนี้ มีใครขุดดินอยู่ เป็นพวก drill man เหรอ นี่ครับ titan tvman มาถึงคนแรก เพราะว่าใน EP ก่อนอะ warp มาปึ๊บเลย แล้วก็ปูวิท ด็อกเตอร์ skibidi มาครับ แล้วก็พวก mutant ที่อัปเกรดมา โอ้มากันหลายคนเลยครับ ตรงนี้ Your time has come ถึงเวลากันแล้ว เอาล่ะด็อกเตอร์ที่หนีมาจาก ตอนนั้น โห นี่คืออะไร นี่ตัดมาอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมเนี่ย พวก assassin drill man พวกแก๊งตัวเล็กๆอ่ะ พวกแก๊งตัวเล็ก นี่คิริโตะปึ๊บ โอ้กล้องเวียนหัวเหมือนกันนะฮะ ฉากนี้ นี่ไง ใช่ อยู่กันครบเลย ใครบ้างก็ไม่รู้นะเต็มเลย พวกตัวเล็กๆอ่ะ แล้วก็มีตัวใหญ่มาบลื้ม assassin drill man ก็วิ่งกับเขาด้วย หนีมาก่อนเลยครับ น่าจะมากันครบอ่ะงูไอ้พวก skibidi ตัวใหญ่มีเลื่อย เป็นไฟไฟด้วย ยังไงครับ พวกสาวๆก็อยู่นะหนุ่มๆสาวๆนี่ฮะ ฮอตเลยแฮกระบบอันนี้เขาเรียกแฮกระบบทุกคน <laughs> ทางประตูเปิด เดินมาที่ห้องอะไรห้องหนึ่งแล้ว เจ้า skibidi ตัวเมื่อกี้ป่ะเนี่ย อุ้ยน่ากลัวว่ะปื้ฉายเลเซอร์ได้ด้วย โอ้โหไม่ใช่ตัวเมื่อกี้นะตัวเมื่อกี้เป็นมีมีดไฟ โอ้แต่ปืนมันเยอะอะตรงเนี้ยปาไปครับโอ้โห ยังไง นี่ใครมากันให้อาราซินดิวแมนหรือเปล่าหรือว่าคิริโตะกันคิริโตะแน่เลยแล้วไม้มันไม่หักหรอโดนเลื่อยไฟฟ้าฟืดนี่ครับเจอ camerawoman ยิงมาจี้ไปโอ้โหปืนมันใหญ่กว่าเยอะ พวกนี้คือตัวเล็กๆทั้งนั้น ขนาดมันต่างอ่ะถึงจะลุมก็โอ้โห เอาช็อตพันมั่วหมดเอายิงมั่วหมดเลยเจอหยุดเวลาจ้า จาก clockwoman เย้ เจอหยุดเวลาแล้วยังไงต่อดึงเมื่อกี้ปลาอัดหน้าเอ้าแล้วตาไปไม่เป็นไรเลยเมื่อกี้อัดตาไปไม่หรอปึ๊บ ลวงฟรูแสดงว่านี่อยู่สูงอ่ะทุกคน อันนี้เป็นฐานทัพที่อยู่สูงอ่ะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม camerawoman กับ คีโตะนะครับ ช็อตอีกแล้วปึ้ม เอาละ จะเอกับ พวกเรา mutant อัปเกรด06นะฮะมีตัวอะไรบ้างแต่เมื่อกี้ก็อยู่กับ titan tvman ป่ะ นี่ drill man assassin เฮ้ย โอ้อันนี้สาวแยกกันพวกนี้มาช่วยสาวแน่เลย drill man นะครับนี่ assassin drill man ยังไง จุ๊บโทรหาใครจะกดสัญญาณเรียกใครเอ่ย
This place shall be your grave.
สถานที่นี่จะเป็นแหล่งจะเป็นหลุมฝังศพของพวกแก ปะท้าเปล่า Avenger Assemble อ๋อยังนะ อ๋อนี่ไงนี่ไง ตึ๊ด โอ้ สัญญาณเมื่อกี้คือ ดิวแมนเรียก titan drill man หรอมาแล้ว อู้แล้วเป็นฝ่ายไหนเนี่ย แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Skibidi Toilet Multiverse EP ที่ 36 จากช่อง dom studio เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างครับ คอมเมนต์บอกกันได้นะ ใน EP นี้เปิดมาเราก็จะได้เห็น titan tvman ได้ตามปู่วิทย์มาถึงฐานทัพที่ 1 เลยนะ อยู่บนยอดฐานทัพเลย และบริเวณนั้นจะมี mutant Skibidi อัปเกรดอยู่ด้วยนะ ยืนกอดอกแบบเท่อยู่เลย แต่เป็นเพื่อบางส่วนนะไม่ใช่ทั้งหมด แล้วก็ ยังมีแบบคนขุดดินอยู่ด้วย ซึ่งเรายังไม่รู้นะว่าเป็นใคร เราจะมารู้ตอนท้ายเรื่องนะครับ แล้วก็ตัดกลับไปปุ๊บ ไปที่ฝั่งของพวก Assassin Drillman พวกแบบคิริโตะพวกตัวเล็กๆของฝั่งพันธมิตรนะ ได้มีภารกิจในการไปช่วยทีวีวูแมนใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ทีวีดิววูแมน ที่โดนจับตัวไปก่อนหน้านะครับ พอเข้าไปถึงในสุดอะระหว่างทางก็มีการต่อสู้กับพวก Skibidi ด้วยนะครับ พอเข้าไปถึงห้องในสุดนะ ก็จะกลายเป็นพวก Skibidi ที่เป็น mutant อัปเกรดอะยืนรออยู่แล้วก็คงปะทะกันเร็วๆนี้แน่นอนนะครับ แล้วก็เราก็จะได้เจอดิววูแมนด้วย ดิววูแมนก็แบบโดนขังอยู่แล้วดิววูแมนก็หันปุ๊บกดปั๊บนะฮะเราก็นึกว่าโทรหาใครก็คงโทรหา titan ดิวแมนนะที่ขุดอยู่ข้างนอกอ่ะมันเป็นสัญญาณอะไรบางอย่างปุ๊บขึ้นมา titan ดิวแมนก็ขึ้นมาฮ่าแล้วก็จบตอนไปนะใน EP นี้ ใครที่แบบยังไม่ได้กดติดตามให้กันฝากกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรา แล้วก็คลิปนี้ chincplay ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า ไปก่อนละ บ๊ายบาย